สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีกันช่วงบ่ายนะคะ เป็นไงบ้างเด็กๆ สบายดีไหมคะ อ่า บางคนก็เพิ่งตื่นนอนใช่ไหมคะ เพราะนอนกลางวันเก่งมากค่ะ การพักผ่อนเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเด็กนะคะอ่า เด็กๆ ไหนยิ้มให้ครูวิดูสิ ยิ้ม อ่า เอาหัวเราะหัวเราะ ฮ่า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 อ่าเยี่ยมยอด ไหนกระทืบเท้าดูสิ ตึงตึงอ่า วันนี้นะคะครูวิมีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องก่อนจะไปฟังนิทาน ขอขอบคุณสำนักพิมพ์ในเครือนานมีบุ๊กนะคะ ผู้แต่งแล้วก็คนวาดภาพก็คือคุณโจเซฟทีบรอลนะคะ คุณรุ่งอรุณสัมปัชริตเป็นคนแปลหนังสือนิทานเรื่อง ขาวผ่องขี้โมโหค่ะเด็กๆ เอ๊ะ ขาวผ่องเป็นใคร ขาวผ่องเป็นใครคะ อ๋อ เก่งมากค่ะ เป็นแกะอ่า เอ๊ะ แล้วทำไมขาวผ่องถึงขี้โมโหล่ะคะ เด็กๆอยากรู้ไหม อ่า ถ้าอยากรู้แล้ว เราไปฟังและไปชมกันเลยค่ะเด็กๆ
ในเช้าที่อากาศแจ่มใสวันหนึ่ง ขาวผ่องกับปุยนุ่นเจอต้นแอปเปิ้ลใหญ่ที่มีผลสดฉ่ำเต็มต้น ขาวผ่องอยากได้แอปเปิ้ลลูกหนึ่งมาก แต่ไม่ว่าจะกระโดดสูงสักแค่ไหนมันก็เอาไม่ถึง เดี๋ยวมันก็คงตกลงมาเองแหละน่า ขาวผ่องคิด จึงนั่งรอ รอแล้วรอเล่า แต่แอปเปิ้ลก็ไม่ยอมตกลงมา ขาวผ่องรอจนเผลอหลับไป เมื่อขาวผ่องตื่นขึ้นมา แอปเปิ้ลลูกนั้นก็หายไปแล้ว เวลานี้ปุยนุ่นกำลังกินแอปเปิ้ลอยู่ ฉันจะเอาแอปเปิ้ลลูกนั้น ขาวผ่องตะโกน ขอโทษนะ ปุยนุ่นบอก ฉันไม่รู้นี่นาโกรธฉันเลยนะ ฉันไม่รู้ ปุยนุ่นพูด บนต้นยังมีแอปเปิ้ลอยู่ตั้งเยอะ ฉันจะเอาแอปเปิ้ลลูกนั้น ขาวผ่องตะโกน แต่เธอก็เขมือบมันเข้าไปแล้ว ขาวผ่องโกรธมาก มันโกรธจนเขี้ยวดุดุ เขาดุดุ เล็บดุดุ แล้วก็หางดุดุ งอกออกมา ฉันจะเอาแอปเปิ้ลลูกนั้น ขาวผ่องใจเย็นๆก่อนสิ ปุยนุ่นบอก ให้ขาวผ่องตะโกน แล้วก็พานกระทืบดอกไม้มันพุ่งชนเล้าไก่จนล้ม มันไล่ตะเพิดพวกเป็ด แล้วมันก็พานไล่งับหางวัว ขาวผ่องโมโหจนควบคุมตัวเองไม่ได้ มันกระทืบเท้าอันใหญ่โตของมันและคำรามรั่น แบ้ แบ้ ขณะที่ขาวผ่องกระทืบเท้าอย่างแรงขึ้น แรงขึ้น พื้นดินเบื้องล่างก็เริ่มสั่นไหว และทันใดนั้นเอง พื้นดินแยกออกจากกันและก็สูบขาวผ่องลงไป ขาวผ่องลอยลิ่วลงไปเรื่อยๆ ลงลงไปเรื่อยๆ จนกระแทกเสียพื้นเสียงดังตุ๊บ ขาวผ่องอยู่ลำพังกับความมืดมิดรอบตัว แบ แบ ขาวผ่องตะโกนแต่ไม่มีใครได้ยิน มันพยายามพุ่งชนผนังให้แยกออก แต่ชนไปก็เจ็บหัวเปล่าๆ ขาวผ่องต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว มันหลับตาลงและนึกถึงวันที่อากาศแจ่มใสในทุ่งหญ้า มันคิดว่าอยากให้ปุยนุ่นมาอยู่ด้วยจัง ขาวผ่องค่อยๆหายโกรธ เมื่อขาวผ่องลืมตาขึ้น มันเห็นปุยนุ่น ฉันขอโทษที่โกรธมากไปหน่อย ขาวผ่องพูด ไม่เป็นไรหรอก ปุยนุ่นบอก ฉันตามหาจนทั่ว คิดว่าเธอคงจะหลงทาง ดูสิ ฉันเจอแอปเปิลลูกใหญ่ สดฉ่ำอีกลูกหนึ่ง ฉันเอามาให้เธอ ขอบใจนะ ปุยนุ่น ขาวผ่องบอก แล้วปุยนุ่นก็พาขาวผ่องกลับไปที่ทุ่งหญ้า การกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แต่ตอนนี้ขาวผ่องไม่อยากได้แอปเปิลแล้ว มันอยากได้ลูกสาลี่แทน แต่ไม่ว่าจะกระโดดสูงสักแค่ไหน มันก็เอาไม่ถึงเสียที
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ ฟังนิทานจบแล้วเกิดอะไรขึ้น ขาวผ่องโมโหเพราะอะไรคะเด็กๆอ่าเพราะว่าขาวผ่องอยากกินแอปเปิลลูกที่ตัวเอง จับจองไว้จับจ้องไว้แต่ยังไม่สามารถกินได้เพราะตัวเองกระโดดไม่ถึงก็เลย นั่งรอนอนรอแต่พอตื่นขึ้นมาอีกทีแอปเปิลที่เราอยากจะกิน นั้นหายไปหรือว่ามีคนกินไปขาวผ่องก็เลยโมโหควบคุมตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะอ่าในนิทานมีแกะชื่ออะไรบ้างคะ มีขาวผ่องกับปุยนุ่นเก่งมากค่ะ ในนิทานเขาพูดถึงความโมโหก็คือโกรธใช่ไหมคะ ดีใจ เสียใจอ่าเด็กๆนะคะ ลองวาดภาพหน้ายิ้ม หน้าเสียใจ หน้าโกรธ มาให้คุณครูดูหน่อยนะคะ ว่าหน้าตาความโกรธ ดีใจ เสียใจของเด็กนั้นเป็นอย่างไร เด็กๆส่งมาใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวคุณครูเข้าไปดูว่าหน้าตาเด็ก หน้าตา ของ รูปภาพที่เด็กวาดมานั้นเป็นอย่างไรนะคะ